ผงวิเศษโรยหัวเสน่ห์แม่หม้ายหลุด สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะ พบกันกับช่องโยคีอีกเช่นเคยนะคะ เรื่องเล่าพระธุดงค์ตำนานพระเกจิวันนี้ มีเรื่องของพระเกจิชื่อดังรูปหนึ่ง เป็นที่เคารพเลื่อมใส ทั้งด้านพุทธคม และมีความดีศีลาจารวัตรครบถ้วน สมเป็นพระภิกษุที่ดำรงตนเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยแท้ ท่านนั้นก็คือ พระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยชุตินทโร อดีตเจ้าอาวาสวัดโคสิตารามค่ะ หรือวัดบ้านแคนั่นเองนะคะ เป็นพระเกจิอาจารย์เรืองวิทยาคมรุ่นเก่าอีกรูปหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วภาคกลาง จนทำให้มีลูกศิษย์ศรัทธาท่านมากมาย ทั้งความเมตตา ช่วยเหลือ แม้แต่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี ยังชื่นชมในพลังจิตของท่านเดิมทีชื่อเดิมของท่านนั้นชื่อนายกวย ปั้นสน เกิดวันที่สองพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ณ หมู่บ้านบ้านแค ท่านเป็นบุตรคนสุดท้อง ในวัยเยาว์มารดาท่านก็อยากจะให้มีความรู้ติดตัวบ้าง จึงนำไปฝากไว้กับหลวงปู่ขวด ณ วัดบ้านแคค่ะ เพื่อให้ร่ำเรียนหนังสือ ครั้นเมื่อครบอายุบวชได้ ก็เข้าพิธีอุปสมบทในวันที่ ห้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดโบสถ์ ตำบลโพงาม โดยมีพระชัยนาถมุนี เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อปา วัดโบสถ์ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์ริ่ง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า ชุตินทโร เมื่ออุปสมบทได้มาอยู่จำพรรษาที่วัดบ้านแคตอนนั้นหลวงปู่มาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ ในตอนนั้นเองพระภิกษุกวยได้หัดเทศเวสสันดรชาดกจนครบ และหลังจากนั้นได้ไปเรียนวิชาแพทย์แผนโบราณกับหมอเขียน เพื่อเรียนวิชารักษาโรคระบาด หรือโรคห่าและโรคไข้ทรพิษ ซึ่งนับได้ว่าเป็นโรคยอดฮิตในสมัยโบราณมากๆทีเดียวนะคะ ก่อนที่จะมียามีการแพทย์ดีในปัจจุบันนี้นะคะเมื่อก่อนนั้นใครเป็นแล้วก็รักษายากมากเลยทีเดียว ส่วนใหญ่ก็เสียชีวิต จากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ท่านได้เดินทางไปเรียนด้านเจริญทางจิต วิปัสสนากรรมฐาน และวิทยาคม กับหลวงพ่อศรีวิริยะโสภิต แห่งวัดพระปราง จังหวัดสิงห์บุรี และปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ท่านก็ได้มาจำพรรษาที่วัดหนองแขม เพื่อเรียนแพทย์แผนโบราณต่อกับโยมป่วนบ้านหนองแขม และเรียนแพทย์แผนโบราณต่อกับหมอใหญ่ บ้านบางน้ำพระ ในขณะที่พักจำพรรษาที่วัดหนองแขม ได้มีพระภิกษุชื่อแจ่ม เดินทางท่องเที่ยวไปพบตำราเป็นสมุดข่อยอยู่ในโพรงไม้ แต่เอามาไม่ได้ เพราะตำรานั้นมีอาถรรพ์แรงมาก จึงได้มาชักชวนพระภิกษุกวยให้ไปดู หลวงพ่อกวยท่านก็สนใจในแนวนี้อยู่แล้ว จึงรับปากเดินทางไปกับโยมแจ่ม เมื่อไปถึงก็ปรากฏว่ามีตำราอยู่ในโพรงไม้จริงๆ และมีร่องรอยคนเอาพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียน มากราบสักการะบูชาอยู่ใต้ต้นไม้ เมื่อพบเห็นดังนั้นแล้ว พระภิกษุกวยจึงได้จุดธูปบอกเล่าและอธิษฐานว่า ถ้าหากว่าท่านจะให้ตำรานี้กับข้าพเจ้า ที่ให้ข้าพเจ้ารับรู้ ให้ข้าพเจ้าเอาไปเก็บรักษาไว้ ข้าพเจ้าจะนำเอาตำรานี้ไปทำประโยชน์แก่วัด และช่วยเหลือประชาชนเท่านั้น และเมื่ออธิษฐานบอกกล่าวเรียบร้อยแล้ว ท่านก็นำตำรานั้นมาเก็บไว้ ครั้งหนึ่ง ท่านได้ไปจำพรรษาที่วัดบางตาหงาย อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ได้มาเรียนวิชากับหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ ศิษย์ร่วมรุ่นของหลวงพ่อกวย ที่เป็นที่รู้จักกัน คือหลวงปู่พิมพา วัดหนองตางู อำเภอบรรพตพิสัย ต่อมาเกิดสงคราม เมื่อช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หลวงพ่อก็กลับมาอยู่วัดบ้านแค ในตอนนี้เอง พระภิกษุกวยนั้น โด่งดังในการสักมาก เพราะช่วงสงครามครั้งที่สองนี้ ใครต่างก็ต้องดูแลตนเอง ข้าวก็ยาก หมากก็แพง ใครๆก็ต้องดิ้นรนกันทุกวิถีทาง ไม่ว่าทางใดที่สบายใจ ก็ต้องลองกันสักตั้ง มิหนำซ้ำในช่วงนั้น โจรร้ายเต็มบ้านเต็มเมือง โดยเฉพาะแถบภาคกลางตอนล่าง เช่น นครสวรรค์ ชัยนาท อ่างทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นแหล่งกบดานของโจรเสือร้ายหลายกลุ่ม ชาวบ้านบ้านแคได้อาศัยบารมีหลวงพ่อกวย เพื่อคุ้มครองครอบครัวและทรัพย์สินของมีค่าต่างๆ ก็จะเอามาฝากหลวงพ่อที่วัด จากคำบอกเล่าของคนเก่าคนแก่ที่บ้านแค เล่าว่า พวกโจรเสือไม่มีใครกล้ามาลองดีกับหลวงพ่อกวย มีอยู่รายหนึ่ง เป็นเสือมาจากอ่างทอง มาด้อมๆมองๆอยู่นาน จนพาสมุนล้อมวัดบ้านแคในตอนกลางคืน เฮ้ยพวกมึง วัวควายวัดนี้มีมากจริงๆว่ะ ไปเอามาให้ได้ในคืนนี้ เราจะไปปล้นกัน แต่ปรากฏว่าเมื่อเข้าไปในวัดได้ไม่เท่าไหร่ หลวงพ่อกวยหวดไม้ตะพดเข้าให้ พวกเสือปล้นตารีตาเหลือกหนีกันแทบไม่ทัน หัวหน้าเสือต้องรีบพาสมุนกลับและไม่เคยกลับมาแถวนั้นอีกเลย เขาว่าในสมัยนั้น เมื่อโจรเสือเดินผ่านวัดหลวงพ่อ ต้องยิงปืนถวายทุกครั้ง และต่อมาก็เป็นที่ทราบกันดีในหมู่ลูกศิษย์และผู้ที่ศรัทธาว่า ท่านมีพุทธคุณสูงมีประสบการณ์เป็นที่เล่าขานโดยท่านได้อวยพรให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายว่า ขอให้ศิษย์ทั้งหลายจงอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขา ส่วนเรื่องเล่าขานของท่านนั้นก็พอมีอยู่บ้างค่ะ ได้เล่ากันมาปากต่อปากว่า ในครั้งหนึ่ง ลูกศิษย์ท่านคนหนึ่งโดนแม่ม่ายทำของใส่ และตั้งใจว่าจะบวชในตอนต้นนั้น กลับไม่ยอมบวชเสียได้ จึงได้หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามที่นี่ช่วยเอาไว้ ไม่งั้นก็คงจะหลงไม่ลืมหูลืมตา หลวงพ่อท่านต้องใช้ผงวิเศษโรยหัวให้สติคน จนกระทั่งกลับบ้านมาบวชทันที หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามชัยนาทเคยกล่าวไว้ว่า ของต่ำหรือจะสู้ของสูง สมัยหลวงพ่อกวยยังมีชีวิตอยู่จะมีคนที่ถูกคุณไสยถูกผีเข้ามาให้รักษาอยู่บ่อยๆ เวลามีคนมาหาให้แก้เรื่องพวกนี้ หลวงพ่อกวยจะทำน้ำมนต์อาบให้ ของอะไรก็ไม่เหลือหลอไม่ต้องใช้มีดหมอขับ ท่านจะใช้มีดหมอเฉพาะคนที่เจ็บมารักษาระยะไกล อันนี้ท่านถึงจะใช้มีดหมอขับ แต่บางทีหลวงพ่อกวยจะมอบผงวิเศษห้าประการที่ประกอบด้วย ผงปัทมังผงพุทธคุณผงอิทธิเจ ผงมหาราชผงตรีนิสิงเห ที่ท่านเอาไว้ผสมทำพระให้ไปผสมน้ำทำเป็นน้ำมนต์ไว้ใช้กินและใช้อาบ ทุกรายเมื่อไปทำก็ขับของออกหมด และรายหนึ่งที่จะเล่าและเกริ่นไปตอนต้นแล้ว ว่าโดนของจนไม่คิดจะบวชท่านก็ช่วยเอาไว้ได้ค่ะ นายสามารถหมวกอิ่มอยู่บ้านหนองหิน สมัยเมื่อนายสามารถเป็นหนุ่มอายุสักยี่สิบปีเศษๆเห็นจะได้ ได้เดินทางไปทำไร่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ก็ไปปิ๊งปังพบรักกับสาวแม่ม่ายคนหนึ่ง อายุมากกว่าตั้งเยอะ แถมยังมีลูกติดอีกต่างหาก นายสามารถนั้นหลงไหลแม่ม่ายสาวแก่คนนี้มาก ถึงกับไม่ยอมกลับบ้านถิ่นเดิมของตนเลยทีเดียว จนเวลาผ่านไป นายเหม็งผู้เป็นบิดาของนายสามารถก็เห็นว่ายี่สิบแล้ว สามารถที่จะบวชได้แล้ว จึงเดินทางไปตามลูกชายเพื่อให้กลับมาบวช แต่ไปพูดอย่างไรก็ไม่ยอมกลับ นายเหม็งพาแม่นายสามารถไปช่วยกันเกลี้ยกล่อมก็ไม่ยอมกลับ ไอ้มาดเอ้ย เอ็งก็อายุครบบวชแล้วนะ พ่อก็อยากจะเกาะชายผ้าเหลืองกับเขาบ้างนะ บวชให้พ่อหน่อยเถอะวะ ไปกลับบ้านเราไปบวชกันก่อน นายสามารถตอบผู้เป็นพ่อว่า ไม่เอาอ่ะพ่อ ไว้ก่อนก็ได้ ตอนนี้กำลังทำงานไปได้ดีเลยล่ะพ่อ ผู้เป็นพ่อนายเหม็งก็พยายามชักชวนอีก แต่พูดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมกลับ จนปัญญาที่จะพานายเหม็งกลับบ้านได้ แต่เพราะว่านายสามารถนั้นไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อน ลูกชายเลี้ยงมากับมือตั้งแต่เด็ก ก็เป็นคนดี เชื่อฟังพ่อแม่มาตลอด แต่ทำไมมามีเมียแล้วเปลี่ยนไป แถมยังเป็นแม่ม่ายแก่คาวแม่นายสามารถแบบนี้อีก ปกติหนุ่มๆก็มักจะชอบสาวๆเป็นส่วนใหญ่ จึงแปลกใจ นายเหม็งเห็นว่าแปลก สงสัยว่าลูกจะโดนของ เพราะหลงขนาดไม่ยอมกลับบ้าน ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ ผิดวิสัยของลูกชายคนเดิม ฝ่ายพ่อก็เริ่มจะร้อนใจ ไม่รู้จะทำอย่างไรดี จึงนำความนี้ไปปรึกษาหลวงพ่อกวย หลวงพ่อครับ ไอ้เจ้าสามารถลูกชายผมน่ะ มันแปลกๆขอรับ ไปบอกว่าให้มันกลับบ้านมาบวช มันก็ไม่ยอมมา ทั้งๆที่ตอนแรกก็คุยกันไว้หมดแล้ว ก่อนจะไปทำไร่ที่จังหวัดอุทัย แต่ตอนเนี้ยมันไปมีเมียเป็นหญิงแม่ม่ายลูกติด อยู่ที่นั่น ลูกเต้าระหว่างมันกับเขาก็ยังไม่มีนะครับ ฝ่ายหญิงมีแต่ลูกติด ผมไปพูดอย่างไรอย่างไร มันก็ไม่ยอมกลับมา ผมจนปัญญาก็เลยมาขอปรึกษาหลวงพ่อหน่อยนะครับ หลวงพ่อกวยท่านเพ่งดู เสร็จแล้วก็บอกว่า ไอ้ลูกชายของโยมคนนี้นะ มันโดนกระทำ มันถึงลืมพ่อลืมแม่ นายเหม็งเลยถามว่า แล้วจะทำอย่างไรดีขอรับหลวงพ่อ หลวงพ่อกวยจึงลุกขึ้น และเดินเข้าไปกุฏิ หยิบผงวิเศษห้าประการ ห่อใส่กระดาษมามอบให้นายเหม็งพร้อมสั่งว่า เอาให้เอาผงนี่นะ ใส่บนหัวมัน แต่อย่าให้มันรู้ตัว มันเป็นของต่ำ มันจะสู้ของสูงไม่ได้หรอก เมื่อได้ผงวิเศษจากหลวงพ่อกวยไปก็ดีใจ และหาวันเวลาดีๆเหมาะๆ ทั้งตัวเขาและก็ภรรยา ว่างๆนายเหม็งก็ชวนเมียไปหาลูกชาย ที่อำเภอบ้านไร่ เมื่อเจอหน้านายสามารถ นายเหม็งก็เข้าไปกอด เอามือลูบหน้าลูบตา พอนายสามารถเผลอนายเหม็งก็แอบเอาผงใส่บนศีรษะ แล้วก็บอกลูกว่า นานๆทีนะ แม่เองจะได้มาเยี่ยมเองกับเมียทีนึง คืนนี้ข้ากับแม่เองจะขอค้างคืนนึงที่นี่ได้ไหมล่ะ ส่วนนายสามารถก็ไม่ได้เอะใจอะไร ก็ตอบรับอย่างดี ได้สิจ้าพ่อแม่ ผ่านค่ำคืนนั้นไปที่บ้านหลังนี้ บ้านของภรรยาแม่ไม้ นายเหม็งนอนพลิกไปพลิกมาทั้งคืน ลุ้นอยู่ในใจว่าจะได้ผลไหม แต่ใจนั้นก็เชื่อตั้งแต่แรกแล้ว ว่าหลวงพ่อกวยท่านต้องช่วยได้แน่ๆ แต่มันก็ยังลุ้นอยู่ดีนั่นเอง รุ่งเช้า เสียงไก่ขันบอกเวลาเช้าตรู่ นายเหม็งก็พูดกับลูกชายหลายครั้ง เรื่องที่อายุครบบวชแล้ว ไปบวชให้พ่อให้แม่ซะนะ พ่อแม่จะได้เกาะชายผ้าเหลือง ฝ่ายผู้เป็นแม่ก็ช่วยช่วยกันพูดด้วย แต่เป็นเรื่องน่าแปลกที่ครั้งนี้ลูกชายเก็บข้าวของเสื้อผ้า ยอมกลับบ้านไปพร้อมกับนายเหม็ง มิใยดีเมียแก่คนนั้นเลย เมียแม่ไม้แก่ลูกติดคนนั้น จะห้ามปรามอย่างไร นายสามารถก็ไม่ฟัง อาจจะเพราะของที่ทำไว้ คงโดนผงหลวงพ่อกวยล้างอาถรรพ์หมดแล้ว นายสามารถจึงไม่มีความอาลัยอาวรณ์ในแม่ไม้คนนี้อีกเลย เมื่อกลับไปบวชได้หนึ่งพรรษา ก็ไม่เคยกลับที่อำเภอบ้านไร่อีกเลย เมื่อปัจจุบันไปถามเรื่องนี้กับนายสามารถ เขาก็จะหัวเราะหึ่ๆ บอกตอนนั้นไม่รู้ ไปหลงมันแบบไม่ลืมหูลืมตา แบบนั้นได้อย่างไร ค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราว เป็นตำนานเล่าขานที่เล่าสืบทอดกันมา จากรุ่นสู่รุ่น ของบารมี ของครูบาอาจารย์ และเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ หลวงพ่อกวยท่านเคยสอนไว้ว่า ห้อยพระก็ห้อยเพื่อระลึกถึงคุณงามความดี และในระยะเวลาสุดท้ายของชีวิตหลวงพ่อกวย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลวงพ่อได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพญาไทหมอได้วิจัยโรคว่าหลวงพ่อเป็นโรคขาดสารอาหารมานานกว่า สามสิบ ปี เนื่องจากสมัยก่อนข้าวยากหมากแพง หลวงพ่อจึงตั้งสัตย์อธิษฐาน ฉันภัตตาหารเพียงมื้อเดียว จนร่างกายผ่ายผอมมาก แพทย์ให้สารอาหารประเภทโปรตีนกับหลวงพ่อ เป็นเวลาถึงหนึ่งเดือนก็ยังไม่เพียงพอ กับความต้องการของร่างกาย อยู่โรงพยาบาลได้ไม่นาน ท่านก็กลับวัด เมื่อกลับวัดมา หลวงพ่อก็ยังได้ฉันอาหารเพียงวันละหนึ่งมื้อเช่นเดิม ไม่เปลี่ยนความตั้งใจ ในต้นเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลวงพ่อได้วงปฏิทิน ตั้งแต่ท่านเริ่มมีอาการเจ็บป่วยด้วยหมึกสีน้ำเงิน และวงปฏิทินวันที่ท่านมรณภาพเอาไว้ ด้วยตัวหนังสือสีแดง คือวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม และวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบสอง พร้อมทั้งเขียนพระคาถานะโมตาบอด ฝากไว้เป็นอนุสรณ์แก่ลูกศิษย์ เป็นคาถาแคล้วคลาดและกำบัง หลวงพ่อเขียนว่า อาตมาภาพพระกวย ณตันโต นะโมตันติ ตันติตันโต นะโมตันตัน จะมรณภาพวันที่ สิบเอ็ด เมษายน เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที พอวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมหลวงพ่อก็ล้มป่วย โดยไม่มีโรคอะไร เพียงแต่ไม่มีกำลัง ฉันอาหารไม่ได้ ไม่ยอมไปโรงพยาบาล มีอาการไข้แทรก เวลาฉันภัตตาหารบางครั้ง ท่านก็พ่นข้าวออกจากปาก ไม่ยอมฉัน ในกลางดึกวันที่ สิบ เมษายน มีศิษย์มาเฝ้าท่านเต็มไปหมด ตอนเช้ายิ่งมาก แต่ท่านก็ไม่มรณภาพ แม้จะผอมมาก เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก มีเพียงประกายตาที่สดใสเท่านั้น จนกระทั่งตกกลางคืน ท่านก็ไม่ยอมมรณภาพ ค่อนสว่างวันที่ สิบสอง เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทางกรรมการวัดและศิษย์ใกล้ชิด หารือกันว่า สงสัยในกุฏิท่านจะลงอาถรรพ์เอาไว้ ตลอดจนตำราอักขระเลขยันต์ ตลอดจนรูปครูบาอาจารย์ คงจะไม่มีใครกล้ามารับท่านแน่ อยากเห็นท่านไปดี จึงนำท่านออกมาที่หอสวดมนต์ เมื่อเตรียมที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อุ้มท่านมาจำวัดที่เตียงที่หอสวดมนต์ ท่านลืมตาขึ้นเป็นการสั่งลาครั้งสุดท้าย แล้วหลับตาพนมมือ เกิดอัศจรรย์ ระฆังใบใหญ่ที่หอสวดมนต์ได้ขาดตกลงมา ดังง่างง่างง่าง ดังยาวนาน ศิษย์ที่อยู่ศาลาเข้าใจว่าท่านมรณภาพแล้ว จึงได้ตีระฆัง คือคาดว่ามีคนตีระฆัง เมื่อจับเวลาดู เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที จับชีพจรท่านดู ปรากฏว่าท่านมรณภาพแล้ว ตรงกับวันที่ สิบสอง เมษายน ซึ่งวันที่ สิบสาม เมษายน เป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยโบราณ ทุกวันนี้ทางวัดและเหล่าบรรดาศิษย์หลวงพ่อ จะยึดเอาในวันที่ สิบสอง เมษายนของทุกปี เป็นวันทำบุญประจำปี เพื่ออุทิศและระลึกถึงหลวงพ่อกวย และเรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ มีอะไรผิดพลาดไป ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน พบกันคลิปใหม่ มาเจอกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ